สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเบญจมาศ ชัยกลั่นนะคะ วันนี้นะคะ หนูอยากจะขอความเป็นธรรม ความยุติธรรม จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอให้ช่วยหนูในเรื่องตรงนี้หน่อย การใช้ชีวิตของหนูทุกวันนี้ลำบากมาก ไหนจะต้องรักษาตัวเอง ไหนจะต้องเลี้ยงลูกเอง คนเป็นแม่มันต้องเข้มแข็งเพื่อลูก แต่ว่าเหมือนเราเจอเรื่องแบบนี้คนเดียว บางทีเราก็แบกรับอะไรไม่ไหว หนูเพิ่งมีลูกคนนี้คนแรก ทำไมหนูถึงคลอดลูกแล้ว ทำไมหนูถึงกลับไปใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ ทำไมหนูถึงต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ อยากเลี้ยงลูกเอง อยากทำอะไรด้วยตัวเอง แต่ว่าตัวเองอยู่ในสภาพแบบนี้ ทำอะไรก็ไม่สะดวก จะลุกจะยืนจะเดินจะนั่ง ก็ไม่สะดวก แม้แต่อยากจะอาบน้ำให้ลูกเอง บางครั้งก็แบบยังทำได้ไม่เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าเจ็บแผลที่คลอดธรรมชาติ หนูไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนแล้วยังดีที่มีครอบครัวอยู่ข้างๆหนูในวันที่หนูเป็นแบบนี้ แม้แต่คำว่าครอบครัวหรือคนที่หนูรักที่สุดที่คิดว่าหนูเป็นแบบนี้แล้วเขาจะยืนอยู่ข้างหนู เขาก็กลับทิ้งหนูกับลูกไปแบบไม่ใยดีอะไรเลย หลายคนบอกว่าหนูเก่งหนูเก่งที่แบบสู้มาได้ขนาดนี้ แต่กว่าหนูจะผ่านเรื่องราวร้ายๆมาได้แต่ละวัน หนูก็แบบปางตายเหมือนกัน เคยร้องไห้เสียใจจนแบบไม่มีน้ำตาก็มี บางวันจะนอนหลับแต่ละทีก็แบบคิดว่าแบบลูกเราโตขึ้นทุกวันแล้ว8 เดือนจะ9 เดือนแล้ว แต่เรายังหางานทำยังหาเงิน เพื่อที่จะเลี้ยงลูกในอนาคตยังไม่ได้เลย บางคนอาจจะคิดว่าแบบเรื่องผ่านมาตั้ง8 เดือนแล้วทำไมเพิ่งจะมาเรียกร้องตอนนี้ หนูอย่างที่บอกหนูก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งอายุ27ปี เกิดเรื่องแบบนี้มาหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูต้องแบบไปติดต่อหน่วยงานไหน ต้องไปทางไหนมันไม่มีใครแนะนำหนูพยายามเข้มแข็งทุกวัน เพราะว่าไม่อยากล้มนาน เพราะว่าเหมือนลูกก็ต้องรอเรา ลูกต้องการเรามากที่สุด บางทีไม่ได้อยากอ่อนแอแบบนี้หรอกค่ะ แต่ว่ามันเรื่องแบบนี้มันก็เกินไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งมันจะรับได้ แม้แต่คนที่หนูรักมากที่สุด พ่อของลูก เขากลับทิ้งหนูไปกับในวันที่หนูลำบากที่สุดแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่หนูคิดว่ามาทิ้งกันตอนที่หนูเป็นแบบนี้หนูคิดว่ามันใจร้ายกับหนูกับลูกเกินไปมันเกินไปสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งจะรับไหวอะอยากจะฝากถึงหน่วยงานต่างๆนะคะที่สงสารหนู หนูอยากกลับมามีร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมเหมือนคนอื่นเขาอยากกลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม อยากหายไม่อยากเป็นแบบนี้แต่การรักษาทุกวันนี้หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะหายตอนไหนใช้ชีวิตก็ลำบาก แฟนที่เป็นเสาหลักครอบครัว หาเงินเลี้ยงหนูเลี้ยงลูกในตอนที่หนูยังทำอะไรไม่ได้เขาก็ไม่อยู่แล้ว ทุกวันนี้เหมือนแบบทุกอย่างก็ไปตกอยู่ที่แม่พี่สาวแล้วก็พี่เขยหมดเลย
ซึ่งกองทุนดังกล่าวนี่นะคะก็ที่จะมาในเรื่องของกองทุนเยียวยานี่อยู่ที่ หลักหมื่นถึง 400,000 บาทค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการในการพิจารณาความเสียหายดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับตัวของผู้ร้องเองค่ะ
ครับทางโรงพยาบาลคือเรื่องของการเยียวยาเนี่ยคือทางผอ.ท่าน มีความคิดเห็นยังไงครับว่าจะช่วยเขาหรือยังไงนอกเหนือจากที่ ประกันสังคมแล้วนะครับ
ก็ในส่วนของประกันน้องเขามีสิทธิ์ของประกันสังคมนะคะจริงๆแล้วประกันสังคมเขามีกองทุนที่เรียกว่ากองทุนเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนนะคะ จะเยียวยาในส่วนของที่น้องได้รับการเจ็บป่วยหรือที่ไม่สามารถที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ได้ปฏิบัติงานตามปกติได้นะคะก็ตั้งแต่ เริ่มเจ็บป่วยจนกระทั่งถึงสิ้นสุดการรักษาค่ะซึ่งสำหรับน้อง รายนี้นะคะก็ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการรักษาซึ่งยังไม่มีการสิ้นสุดการรักษาก็ในส่วนนี้ในเรื่องของการจะยื่นขอตรงนี้ก็สามารถยื่นขอได้นะคะแต่ว่าควรที่จะยื่นขอหลังจากที่มีการสิ้นสุดการรักษาเพราะว่าเขาจะชดเชยหรือเยียวยาให้จนกระทั่งตั้งแต่เราที่เราป่วยจนถึงสิ้นสุดการรักษา ที่เราจะสามารถไปปฏิบัติงานได้อะค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยโรงพยาบาลเราได้มีการประสานงานกับประกันสังคมให้นะคะแล้วก็ จะต้องมีความร่วมมือของน้องในการที่จะยื่นไปยื่นที่ประกันสังคมด้วยตัวของน้องเองแล้วก็เขาจะได้มีการสอบถามทางตัวของน้องเองในเรื่องของความเสียหายดังกล่าวแล้วก็ จะมีการสอบถามทางโรงพยาบาลนะคะเพื่อจะพิจารณาในเรื่องของการเยียวยา สำหรับผู้ประกันตนนะคะ
ครับท่านผอ.คือตอนนี้คือทาง น้องเขาอ่ะเขามี ประกันสังคมแบบไหน
ค่ะน้องเขาตอนนี้เขาใช้สิทธิ์ของประกันสังคมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของ ในเรื่องของ การรักษาการเยียวยาตรงนี้เนี่ย มันมีกองทุนของประกันสังคมเขาเรียกว่ากองทุนเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนนะคะซึ่งกองทุนตรงนี้เนี่ย มีอายุเนี่ยหมายถึงว่าประมาณ2ปีนะคะหลังจากที่เรารับที่ผู้เสียหายได้รับทราบตรงนี้ซึ่งกองทุนตรงนี้ทางโรงพยาบาลเองได้มีการประสานกับ ทางประกันสังคมนะคะก็สามารถยื่นได้นะคะ การยื่นของน้องเองเนี่ยก็คือยื่นจากตัวของน้องเองแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ย จะช่วยในเรื่องของการให้ข้อมูล ในเรื่องของการยื่นนะคะรวมถึง ข้อช่วยเหลือต่างๆนี่โรงพยาบาลเราจะมีการเชื่อมประสานให้นะคะซึ่งกองทุนเยียวยาตรงนี้เนี่ย จะสามารถที่จะเยียวยาน้องๆในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆได้ในเรื่องของระหว่างที่น้องมีการรักษาอยู่นะคะซึ่งกองทุนตรงนี้เนี่ย จะชดเชยจนถึง เดี๋ยวนะคะจะ